ว้ายพี่น้อง พี่น้องจ๋าเหลืองเออเฮออยู่พี่น้อง น่าจะเป็นเห็ดหนังไก่นะเจ๊นะเขาเรียกเห็ดหนังไก่
ใช่
ตรงเนื้ออกไก่นะอุ้ยอ่อนๆอยู่ใช่ไหม
อืมอ่อนๆ
เอาสักกอหนึ่งก็พอมั้ง เอาไปลองชิมกันดู เขากินกันหลายคนน่ะ ทางอเมริกาน่ะ น้องเอ็มก็กิน แล้วก็ น้องอะไรนะ น้องพี่ไลอะไรเงี้ยก็กิน น้องแคทก็กิน เนี่ยอุ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย สวยงาม สวยงามอุ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มขอนนายกมาให้ส่องเลยเจ๊
มันติดไอ้นี่ต้นไม้ มันเอาไม่ออกไม้มันดึงนี่
<laughs> อุ้ยปาดพี่น้อง ดู ดูข่อยบ่ได้พกมีดมาดูเหลืองอารามด้วยพี่น้องอ่อนอ่อนแล้วเต็มขอนแล้วพี่น้องขาดูนั่นดูนั่นแมนเบิร์ดจ้ะโหยแล้วดูนางนะ นางลุยไอ้นั่นน่ะพี่น้องหมักต้นตำแยน่ะจ้ะ <laughs> นางลุยต้นตำแยพี่น้องเอ้ยขอขึ้นไปว่าได้มันเป็นเนินค่ะพี่น้อง มันเป็นเนินอุ้ยมันงามคักงามแท้ป๊าดโถโถโถพี่น้องเอ้ยเหลืองอารามเลยอ่อนๆนี่พี่น้อง อันนี้คือเห็ด เห็ดอะไรวะ เห็ดหนังไก่น่ะ
เชิญค่ะ
เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ เห็ดอกไก่ อยู่ข้างบนก็มีด้วยเจ๊
ใช่ มันรอบเลย
เออโอ้ยพวกเราพี่น้อง โอ้โอ้โอ้หลายหลายหลายไปอย่างรู้บ่ขอนนี่ป้าเคยมาเก็บเห็ดนางฟ้าจ้า แล้วก็เห็ดโตนี่โตนี่ก็เกิดทุกปี แต่ทุกปีป้าสิมาพอตอนเพิ่นเฒ่าเฒ่าเด้อพี่น้อง แต่บัดนี้เพิ่นเกิดมาพอย่างงามอย่างสาวเลย อยากรู้เด้ว่าผู้ใดกินนั่นเฮ็ดอีหยังกินแหน่จังสิแซ่บพี่น้องคะ
เมนเด้อเมนเด้อ
เจ๊ถ้ามันไอ้นั่นนะ ถ้ามันแก่ก็อย่าเพิ่งเอาหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอ่อนนะ
โอ้โหงามงามงาม
เอามือมารับ
เอามือมารับได้ยังไงอะตั้งสูงตกเป๊ะแตก
หือมันเหนียว
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องคอยเสียให้เบิงมันเหนียวเนี่ยพี่น้องเอ้ยอุ้ยยังอ่อนอีหลีอ่อนอ่อนอ่อนเดี๋ยวเราไปลองแกงดูไหมเจ๊
เอาไปทอดถ้าจะอร่อย
เออเอาไหมลองดูไหมเดี๋ยววันนี้พี่จะซื้อไอ้แป้งเนาะเนาะชุบแป้งทอดน่ะเหรอเจ๊
ใช่ มันก็จะนุ่มๆดีนะ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอก เราจะไปกินกันสักกี่ไม่น้อยล่ะ
แล้วหนูก็อยากลองหนูก็
โหยลอง ลองชิ้นเดียวก็เหลือเกินแล้วนั่นน่ะมันเป็น10 โล20 โลเลยนะหล่อน
หนูโมโหมัน
แม่เจ้าเราไม่ได้เอามีดมา
เอามันไม่ขึ้นดิจะปั้มกับเห็ดเด้อมาที่นี่เอาไม่ออก
เพราะว่ายังไม่มีใครกล้ากิน มีแต่เรานี่แหละจะกินเข้าใจไหม แทนที่เจ๊จะเอาช่อเล็กๆข้างบนนู่นน่ะช่อเล็กๆข้างบนน่ะมันจะเอาง่าย มันมีช่อเล็กๆข้างบนน่ะ แลดูอ่อนๆข้างบน นั่นๆๆอยู่ข้างหน้าเจ๊น่ะดูอ่อนๆ ใส่ถุงไปก่อนดิ
ใช้หน่วยกล้าตายมาลุย
<laughs> ปิดร้านมาลุยเหรอ <laughs> ปิดร้านมาลุยครับผม เดี๋ยวพี่สาวไล่ออกจากงานก็คราวนี้ละมัน
แต่
<laughs> เออน่ะเห็นไหม บอกแล้วว่าอยู่ข้างบนอ่อนกว่าข้างล่าง ทีนี้แหละเราจะกิน ให้คนนี้แหละเป็นคนกินพี่น้องข่อยบ่ทันได้กิน
แล้ว
<laughs> ข่อยบ่ทันได้กินพี่น้องข่อยสิซุ่มสังเกตกี่ชั่วโมงว่าออกฤทธิ์อะเจ๊
เขาให้เอาข้าวรองก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้าวใช้ไม่ได้
แล้วแต่
เออแต่น้อง
ตายก็เอาหนูไป
โอ้ยน้องเอ็มก็กิน น้องแคทก็กิน น้องพี่ไลก็กินที่อเมริกากินทุกคน
กินได้
เออ ที่เยอรมันก็กินที่สวีเดนก็กิน ถ้าตายนี่ก็แปลว่าแพ้ตัวเอง แพ้
เอา
แพ้
เอาลงไม่ได้
อุ้ยมันสูงนะพี่น้องค่ะ มันสูงสูง